ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ที่เกดและก็ Muse by Metini ร่วมกับ Central World แล้วก็ UNDP นะคะ ได้จัดงานให้กับ Pride Month ซึ่งวันที่ 1 มิถุนายนนี้เกดจองตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าเราอยากจะเป็นนะคะงานแรกของเดือนมิถุนาค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะได้มาแล้วนะคะ ปีนี้ก็ใหญ่กว่าเดิมนะคะ นอกจากปีที่แล้วเนี่ยเรายังจัดกันแบบเล็กๆ อบอุ่น โดยที่มีเพื่อนๆเซเลบมาประมาณ100กว่าชีวิตนะคะ ปีนี้เพิ่มไปถึง 500 กว่าชีวิตค่ะ ปีนี้ก็เลยพอใหญ่กว่าเดิมนะคะ มีมินิคอนเสิร์ตด้วย มี Pride Talk ในวันเสาร์ด้วยวันนี้ครั้งนี้ก็เลยมีสปอนเซอร์ ค่ะนี่ค่ะ เห็นเลยนะคะ Sonic Youth มาช่วยนะคะ จัด produce งานนี้ให้ด้วยนะคะ ทั้งสิงห์ทั้งร่วมกับ Spicy Disc Galderma นะคะ กลัวจะลืม Casetify ราวิภานะคะ วันนี้การบินไทยก็จะมาแจกตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะ Rainbow Sky Association ด้วยค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าปีนี้ใหญ่ขึ้น เราก็ดีใจเพราะว่ามีนักศึกษามาเดินด้วยนักเรียนของ Muse มาเดินด้วย หลาย ๆ คนถามว่าทำไม เกดทำทำไม ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเกิดมาก็คือเป็นกระเทยอะค่ะเปล่าหรอกพูดเล่น <laughs> จริง ๆ แล้วนะคะก็คือว่าเกดอยากให้ทุกคนรู้ว่า Pride นะคะ LGBTQ community ไม่ใช่สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มLGBTQ อย่างเดียวสำหรับทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีความแตกต่างจากคนอื่น แตกต่างแต่เหมือนกัน ใครที่ different ใครที่รู้สึกว่า unique ทุกคน unique หมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับทุกๆคนที่ต้องการความเท่าเทียมกันเนี่ยค่ะ that's why
ในมุมพี่เกดเองมีอะไรที่ปีนี้ดูมันดูมีความหวังมากขึ้นนะสำหรับผู้มีความหลากหลาย
มีความหวังมากขึ้น รู้สึกว่า Pride มันตอนนี้มันไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ ต่างจังหวัดหลาย ๆ ที่หลาย ๆ สถาบันเริ่มจัดงานกันแล้วจัด parade ในเมืองใหญ่ ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการความเท่าเทียมกันแต่เริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันยิ่งใหญ่มันคือหลาย ๆ คนในประเทศแล้วทั้งประเทศอะค่ะใช่
2-3 ปีนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับมีคนเข้าใจมากขึ้นไหมหรือมีใครเข้ามาพูดคุยหาพี่เกดมาก
เกดรู้สึกว่ามีคนเข้าใจมากขึ้น มีคนที่ออกมามากขึ้น ที่จะเรียกร้องความเท่าเทียมกันมากขึ้น ค่ะ ค่ะ
อยากให้ภาครัฐสนับสนุน
อยากให้ภาครัฐ
สนับสนุน
ยังไงบ้าง คือสิ่งแรกเลยเราต้องเริ่มแบบ baby steps เอาให้คนที่เป็น gender เดียวกันแต่งงานจดสมรสทะเบียนสมรสด้วยกัน แค่เนี้ยเป็น step แรกเริ่มเป็น step ที่สำคัญมากๆ เพราะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคนที่สองคนที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันเนี่ยจะสามารถมีสิทธิ์หลาย ๆ อย่าง มีครอบครัวด้วยกันมีลูกทั้งคู่จะมีสิทธิ์ในการที่จะต้องเซ็นต้องรับรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้น จุดนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด แล้วก็ดูอาจจะเป็นอะไรเล็ก ๆ แต่จริง ๆ แล้วมันคือยิ่งใหญ่มากค่ะ
พี่ลูกเกดคิดว่าเสียงของเราจะถึงจะได้ยินถึงไหมครับ
ได้ยินค่ะ ถ้าไม่ได้ยินนะคะ เราก็จะตะโกนกันอย่างนี้ค่ะทุกปีค่ะนะคะ ปีนี้แค่เดินหน้าลานเดี๋ยว พอวันที่ 4 นะคะ จะมี Pride Parade อีก ที่จะเดินจากมาบุญครองมาที่ Central World นั่นก็จะเก็บชื่อว่าคนจะต้องเป็นหมื่นเป็นแสนที่จะมาเดินด้วย เพราะฉะนั้นเขาต้องหันมามองพวกเราแล้วค่ะ
แสดงว่าปีนี้ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่แล้วก็เชื่อเลยนะคะ จะยิ่งใหญ่ทุกๆปีแน่นอนค่ะ อย่างปีแรกที่เกดทำนะคะ เป็นเสียงเล็กๆ ที่ใส่กระโปรงเป็น rainbow ยาว 10 เมตร มาวิ่งอยู่ข้างหน้าลานนี้ในช่วงโควิด นะคะ เป็นแค่คนเดียว พอปีที่แล้วก็เป็น100กว่าคนปีนี้500กว่าคนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้าของเกดจะทำอะไรก็ ขอคิดดูก่อนค่ะ
แต่ละคนก็จัดเต็มยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วด้วยค่ะ
ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วเดี๋ยววันนี้จะมี opening show ด้วยค่ะ ต้องรอดูนะคะ
ให้ฝากให้ติดตาม
ค่ะฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันนะคะ ผ่าน Muse by Metini แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราจะ celebrate กันเป็น celebration ไม่ใช่เป็น fashion show แต่เราจะเป็นแบบ carnival ค่ะ จะสนุกสนานกัน แล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตหลังจากนี้ด้วยนะคะ ร่วมกับทาง Spicy Disc ค่ะ ขอบคุณมาก